กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุงมากิน
ยังมา <laughs> ย่านขวบพี่น้องเอ้ย
อันลูกทอดลูกชิ้นน้องแก้มบุ้มเด้อ
แม่ ทอดจะกรอบไป เมื่อนี้ ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้เกี่ยวข้าวมัน พุ่นน่ะพายุเข้าเนาะฝนสิตกบ่หรือว่าสิลมแฮง เอาอันเดียวกันก็ได้ มันคือมนต์แบบนี้นะลอย ตัวมนต์กับมนต์เนาะ
ใช่
แม่เนยไปคุดจิหรอ ไปสิพายปลาในหน้าแล้วนะในพายแล้วบ่
ไปอะ
ต้มแห้ง
ต่างคนต่างไปเมียจืดเหมือนเดิมไปสิเป็น
แม่ แม่จืดไปสิเป็ด ส่วนเฮาเอาไอคิวพอวิ่งไปเอา ไอคิวดื้อ ไอคิวก็เที่ยแต่บ่สบาย
น้องเชือกไข่
แห้ง ลมแห้งแห้ง คือแบบพายุเข้าว่าซั่นซะ แบบลมแห้งอะไรปุ้ยเฮือนจะสิไป วุ่นวุ่นวุ่นนี่ ลมแห้งอะไร ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกกลางเว็นเนาะ
แม่
เป็นอะไร
แบบ กรอบก็มี
แต่ไปกิน
ไปกิกิทอดกับทำนี่แหละ
บ่ เอาเมื่อวานนี่ทอดอยู่
นี่รวม เรื่องเอา จับ ทอดมัน
ทอดมันอีก
เออ
ไอคิวก็หายอยู่บ่อยู่นำพ่อใหญ่ พอไอคิวเปิดเมื่อบ้าน พอไอคิวเมื่อแป้งขาวแป้งอะไรแป้งจักตัดขาวพี่น้อง อยู่บ้านก็กำลังเกี่ยว ป้าอยากไอคิวเฮาบ่ได้ไปซอยดอก ให้เพิ่นตัด ต้มก็แห้ง เที่ยวมาเที่ยวมาเดี๋ยวไอคิวสิบ่สบาย ไอคิวก็หายอยู่ตาราง ไปใส่ละ
เอาแล้วคิวกับ
เด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดสุกูสุคนสมองสมอนเด้อ น้องคำกับเว้าลงลงลืมลืมพี่น้อง <laughs> เว้า จับหน้าซับหลัง กินลูกซีนนำกันเด้อลูกซีนทอด ว่าสิมีผลก็เลยว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยปกติตะกี้ว่าสิว่า เอ้ยซันนี่พนันเพิ่นสิเกี่ยวข้าวอะไรว่า ฝนสิมาพายุสิมาก็เลยบ่ได้เกี่ยว มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทอดลูกชิ้น ทอดลูกชิ้นแดง ซื้อมาเมื่อวาน ผมก็บ่ได้ยาวจักเทื่อ ผมก็ได้ บ่ยาวจักเทื่อพี่น้องเอ้ย พอไอ้คิวว่าสิไปรถแห่พอลงมื้อ พระเจ้าให้ไปรถแห่นำ พอลงมื้อพอเมื่อวานนี่ปกติเพิ่นสิเมื่อมื้อนี้ คือว่าแหละเพราะว่าก็บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะอยู่พี่กะ ทางเบิ่งพายุพี่น้อง พายุคือจังว่า วันที่30น่ะสิมีผล บางทีก็สิหนาวเลย เอามากินนะ จุกว่าให้เอง เอากินละ กิน ร้อยคุดเมื่อวานนี่แบบเอามากินจิหล่อ จิหล่อไข่เนาะ
อืม เลย
จิหล่อไข่พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆแก้มบุ้มคุดจิหล่อ คุดจิหล่อได้จนมันพอกินพอได้ได้บักหลายหนึ่งปีนี้เราคือคุดเก่งเนี่ยปีกายนี่คุดบ่ถึงปีกายนี่ <laughs> ปีนี้คุดจิหล่อเก่งเกกี้แก้มบุ้มในยอดเบิด มันจะพูดดุๆ มันก็สิได้เฮ็ดงานซอยรู้จักซอย จักความ กินละ เป็นอะไร ไปโรงเรียนกันได้มาหยังไปโรงเรียน
เมื่อวันเมื่อวานให้อะไรมาคือ
หมักซิบอีกโหคือได้หมักใหญ่แท้ ไปโรงเรียน เขียนตรงซื้องามๆ เขียนงามเขียนเก่ง อ่านเป็นอยู่บ่เขียนนะ
ได้ ได้เขียนอ่านคุณ
เอ้ยที่เขียนอ่านบ่เป็นแก้มบุ๋มบ่ อืม ลมแห้งแบบนี้ก็ขี่รถระวังเด้อ เห็นบ่ ไปกกหมอกกไม้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ป้าจอดรถไว้แถวแนวโรงเรียนบ่ อย่าตรงกกไม้เด้อ
โอเค โอเคคือเขา
กกวิกใหญ่แล้วบ่ลอยแถวโรงเรียน ใหญ่เบิดเลยเนาะ
ว่าก็เลยเต็มหรอก
อืม
ไหนวะ
อืม อืมรถปาก
ทำไมเอาก็ เอาคือก็ไปโรงเรียนกูมือ
อืม ไปเบิ่งอันนั้นก็ กิน กิ๊กกิ๊ก น้ำ คิวเอ้ย คิวเอ้ยคิวโทรศัพท์แม่ก็สิตายแล้วมามับมามับอยู่ โทรศัพท์ก็สิเซ็ตแล้วพี่น้องเอ้ย มับมับมับปะสิเซ็ตแล้วก็ได้ เกือบบ่ได้ถ่าย ย่างให้ปลาลุงเบิ่งดูย่างให้ปลาลุงเบิ่งดูไว้ไว้ จ้าอี จ้าอี เออ จ้า จ้า มาพี่มาพี่เป็นหนามาพี่ เอาไอคิวอยู่เฮือนมื้อนี้เป็นจั่งใดปะลุงเอ้ย เอาไอคิวอยู่เฮือนมื้อนี้นั่น สวัสดีปะลุงเด้อลูก สวัสดีปะลุงไว้สวัสดีปะลุงเด้อ สวัสดีครับผม สบายดีครับ สบายดีเด้อไว้ มาลูก สบายดีครับผมตอกพี่น้องเอ้ยอันนี้ตอกไว้หมัดเขา สวัสดีครับผม นี่เห็ดยังน่ะนะ มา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  มา มามา จ้า คิวกำลังเฮียนอย่าง คิวขี้ไล่กำลังเฮียนอย่างเด้นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใจแม่นนะ โทรศัพท์ก็สิเซ็ตเลยพี่น้องเอ้ยจักสิได้เบิ่งนำมื้อใดเด้อ จักสิเห็นไอคิวมื้อใดแหละเนาะโทรศัพท์ก็สิเซ็ตแล้ว โทรศัพท์ก็ได้ เอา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  ย่างมา ย่างมาไว้ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษนำหลายๆเด้อ สบายดีปะลุงสบายดีเด้อลูก ยังบ่ได้เมื่อ ยังถ่ายเกี่ยวข้าวซอยแม่ยายจื้น พ่อน่ะเมื่อแล้ว สบายดีเด้อสบายดีคิว <laughs> กำลังเฮียนย่าง เซสู่เซซ่าอยู่สำคนขี้เหล้านั่นนั่นนั่น